สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Brio นะครับผม คันนี้ใส่เป็นล้อ Spoon ขอบ 15 เป็นสเปคกว้าง 6.5 ออฟ 40 นะ สเปคนี้จะไม่ล้นเลยนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง 19555 นะครับผมขับสบายนะครับนั่ง 5 คนได้เลยนะ อันนี้ไม่ติดนะคือเดิมๆไม่ได้โหลดนะครับ แต่ยางอาจจะอ้วนนะถ้าใส่ 50 น่าจะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนเลย คันนี้เดิมๆนะครับไม่ได้โหลดเลยนะครับ เป็นล้อ Spoon งานโลต้าขอบ 15 กว้าง 6.5 ออฟ 40 ยางจะเป็น 19555 นะครับ นี่นะครับ พอดีซุ้มนะครับ ตัวยางมันอ้วนนะเป็น 19555 จริงๆถ้าใส่ 185 หน้ามันก็จะตรงกว่านี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับดูด้านหลัง ด้านหลังส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะ นี่ส่วนของด้านหลังนะครับ มันไม่ล้นอยู่แล้วนะครับ ความสูงเท่าเดิมเลยนะ ความสูงระยะซุ้มนะครับประมาณเดี๋ยวผมใช้นิ้วมือสอดเข้าไปนะ4 นิ้วมือนะครับอันนี้คือเดิมๆนะครับ19555นะครับเดิมๆนะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เดิมๆเหมือนกันนะครับ3 นิ้วมือ ด้านหลัง4 นิ้วมือนะครับด้านหน้า3 นิ้วมือ ทรงประมาณนี้นะครับเดิมๆ ไปต่อที่ตัวล้อนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้ออีกทีหนึ่งนะ มาต่อกันที่ตัวล้อ Spoon งานโลต้านะครับผมตัวนี้เป็นสีดำด้านนะ ขอบ15 กว้าง 6.5 ออฟ 40 นะครับแล้วด้วยยาง 19555 นะครับ ยางจะเป็น Sailun นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ให้ดูมิติรอบคันของตัวล้อก่อนนะ โอเค ล้อจะเป็นสีดำด้านอันนี้ทำการอันนี้เมื่อกี้ลูกค้าไปล้างสีนะล้างรถมานะครับเขาก็เลยเคลือบอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ จริงๆมันจะไม่เข้มขนาดนี้นะจริงๆมันออกสว่างกว่านี้นะครับมีฝากลางให้นะ ตัวออฟเซ็ตก็มีความลึกอยู่ประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับมีสติกเกอร์ให้นะครับก้านจะเป็นมิติก้านตรงนะครับ เป็นมิติก้านตรงตัวยางจะเป็น195 Sailun มีตัว rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับ19555นะ ประมาณนี้นะครับตัวยาง ตัวล้อสวยมากๆเลยนะจริงๆ Spoon อ่ะเหมาะกับ รถ Honda ทุกรุ่นนะครับ โอเคตัวล้อประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาแนวนี้อยู่ สอบถามได้เลยนะครับ สวยมากๆนะที่นครทรัพย์ยางยนต์ 094-540-9999 สวัสดีครับ กำลังพอดีซูมนะตอนนี้ โอเคประมาณนี้